สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้เหง้า บอนดำสตูลมาเป็นบอนดำกระดูกเอ่อกระดูกสีชมพูนะครับผมเหง้าที่ผมได้มาเนี่ยขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เซน ก็ค่อนข้างสดอยู่ทั้งหมดสามเหง้านะครับขนาดใกล้ๆกัน อันนี้คือเป็นต้นต้นเขานะครับผมแต่ถ้างอกมาแล้วเขาก็จะเป็นกระดูกสีชมพูแบบนี้ สวยเลย ด้านหลังใบก็จะชัดเจนกว่า นี่ครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้อะนะครับก็จะมี หินภูเขาไฟ อันนี้ผมจะใช้ไว้รองก้นเวลารดน้ำเนี่ยน้ำเขาจะได้ไม่ขังวัสดุปลูกมันจะไม่แฉะและทำให้เง่ามันเน่าก็จะรองไว้ก่อนเลย แล้วมันก็ช่วยให้ให้มันเย็นด้วยครับให้เขาไม่ร้อน ขนาดนะครับจะเป็นขนาดประมาณสัก เซนหนึ่งแต่ผมไม่รู้ร้านไหนเขาเรียกเบอร์อะไรนะแต่ผมว่าเนี่ยประมาณเซนหนึ่งเนี่ย ผมว่าโอเคละ ก็จะรองก้นไว้ในระดับ ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะใช้เป็นแก้วพลาสติกที่เจาะรูแล้ว เวลาลากเขาออกมาเนี่ยผมจะได้เห็นชัดขึ้น ว่าลากเขาไปถึงไหน แล้วก็สเปกนัมมอสครับครั้งนี้ผมจะเป็นใช้เป็นสเปกนัมมอสเพราะว่าผมคิดว่ามันระบายน้ำได้ดีกว่าแล้วก็ไม่อมไม่แฉะสเปกนัมมอสเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปแช่น้ำก่อน แช่น้ำด้วยสารอาหารนะครับผมสารอาหารที่ผมเลือกใช้วันนี้ ก็จะเป็นไคโตโตซานเทนตัวนี้ครับผม อันนี้นะครับหนึ่งซีซีใช้ได้กับน้ำหนึ่งลิตรนะครับผม ระดับน้ำหนึ่งลิตรนะครับ แต่ถ้าบ้านไหนนะครับไม่มีแก้วตวงใช้เป็นขวดเป๊ปซี่ลิตรได้ครับนี่ ก็จะหนึ่งลิตรพอดีเลย อันนี้นะครับหลอดปั๊มนะครับอันนี้ร้านก็แถมมาให้ ดูดหนึ่งปั๊มนะครับบีบตรงบริเวณนี้นะครับด้านบนของเขา หนึ่งปั๊มพอดี เขย่าเขย่าหน่อยนะครับ เราเอาสเปกนัมมอสนะครับเตรียมไว้ใส่ไป แช่น้ำไว้ก่อนให้เขาดูดซึมสารอาหารก่อนเพราะว่า ระหว่างนี้เราไม่ได้ใส่อาหารอะไรให้เขาเลย เราก็จะให้เป็นสูตรน้ำให้เขาซึมเข้าไปในส่วนของเงา ครับผมก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วเราจะมาจัดการกับเง่านะครับเง่าเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยผมชอบทำให้มันสะอาดเนี่ย มันจะมีเศษดิน เศษรากเก่าอะไรของเขาอยู่แล้วก็ตรงยอดที่เขา แห้งแล้วตรงเนี้ยผมจะใช้แปรงขัด แปรงขัด ขัดจนกว่ารากหรือว่าเศษดินเศษอะไรของเขาเนี่ยออกให้หมด หรือบางทีนะครับผมเจอเง่านะครับตรงช่วงปลายเขาเนี่ยเขาจะนิ่มๆเหมือนจะเน่าตรงเนี้ย ถ้าเขาเริ่มนิ่มนะครับตัดออกไปเลยตัดจนกว่าเขาจะขาว จะเห็นส่วนสีขาวไม่ต้องเสียดายครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้าตรงเนี้ยเขานิ่มแล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะเน่าแล้วก็ลามขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย สูง แล้วก็ตรงที่แห้งๆแล้วตรงยอดเขาเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะลอกออก ลอกออกไปเลย ลอกออกไปเลย นี่นี่ เอาออกมันจะได้สะอาดสะอาดนี่เห็นไหมครับจะเป็นยอดขาวๆแบบนี้ เขาก็จะมีตุ่มเนี่ยนะครับผมอันแรกคือเนี่ยเดี๋ยวรากตุ่มๆเขาจะออกมาบริเวณนี้ครับผม ผมก็ ผมว่าโอเคนะ เริ่มสะอาดละสเปกน้ำมอสนะครับเราบีบน้ำจนกว่าน้ำเขาจะไม่หยดเลยนะครับ แห้งเลย เอาแห้งเลยนี่ ประมาณนี้ ก็มาใส่ในกระบอก แล้วก็เง่าที่เรานะครับขัดไว้เมื่อกี้เอามาใส่ ตั้งเขาให้ตรงนะครับแล้วก็กะว่าให้ตรงเนี้ยตรงส่วนขาวๆของเขาเนี่ยครับพ้นออกมาหน่อยนึง เราก็จะเอาสเปกน้ำมอสนะครับใส่ไปด้านข้าง ใส่ไป ประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับก็พยายามให้เขาแน่น อบล้อมเง่าเขา ประมาณนี้ครับ ส่วนวิธีการรดน้ำนะครับผมก็จะใช้สเปรย์นะครับก็คือเนี่ยน้ำอันเนี้ย เราเอาออกทั้งหมดนะครับอย่าทิ้งนะฮะ เราเอาไปใส่ขวดสเปรย์ได้นะครับผมขวดสเปรย์แล้วก็ฉีดพ่นเขาเนี่ย ระหว่าง ระหว่างวันได้ถ้าเขาแห้งนะครับหรือจะเอาไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะครับต้นไม้ต้นอื่น ส่วนวิธีการรดน้ำนะครับก็ ผมจะใช้เป็นขวดสเปรย์เนี่ยครับผสมน้ำที่เหลือจากเมื่อกี้ แล้วก็ลดระหว่างวันนะครับระหว่างวันช่วงไหนที่เขาแห้งมากๆอย่างช่วงเช้าอย่างเงี้ยครับผมก็จะฉีดไปแต่ไม่ฉีดเยอะนะครับฉีดพอให้ด้านหน้าเขาชื้น ตรงด้านหน้าเนี่ยเขาชื้นครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปวางตรงที่ที่เขาชื้นอยู่แล้วก็ใช้สองวันพอเราค่อยฉีดทีหนึ่ง ยังไงก็อุปกรณ์เนี่ยครับอุปกรณ์ง่ายๆหาได้ง่ายๆนะครับยังไงก็ ลองทำดูลองทำดูนะครับ หน้าประมาณสักสิบถึง สิบห้าวันเนี่ยนะครับรากก็จะออกมาอย่างนี้อันนี้คือเป็นเง่าเสน่ห์จันทร์สุมาตานะครับผมใช้วัสดุชำเดียวกัน ประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน เขาก็จะออกมา ประมาณนี้ ครับผมลองทำดูนะครับวัสดุหาง่ายครับ ยังไงฝากติดตามคลิปอื่นๆที่จะออกมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ